ดน่านที for ่เกิดขึ้นได้เงียบมากแล้วครับเห็นได้กับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราดับี่เลยดีกดีานบิ๊กผมได้เห็น้วครับเป็นงร่กจริงๆถ้าถามถ้าถามรู้สึกว่าพีก็เสียใจนะคพีก็เสียใจกับกับกับดราม่าที่เกิดขึ้นแต่ว่าพีร Dec ู้สึกว่าถ้าเขาจะว่าีอ่ะคเดียวพีพีรู้สึกวาออาจจะไม่ไม่ได้หนักเท่าที่เขาว่าบิวกินด้วยที่เขาว่าทีมอีด้วยรู้สึกว่า คนเบื้องหลังจริงๆที่เขาก็ทำงานคือคนเบื้องหลังจริงๆที่เขาทำงานกับพีมาพี่รู้สึกว่าพีไม่อยากเขาเสียกำลังใจเลยที่ที่ไม่มาทำงานกับพีแล้วก็พี่รู้สึกว่าทุกคนตั้งใจทุกคนทำทุกกอย่างแบบด้วยด้วยความด้วยความคิดที่ว่าเราอยากจะทำมันให้ดีที่สุดนะครับรู้สึกว่าอยากอยากให้แบบคือเห็นใจทีมมากกว่าพี่ว่ามันแรงไหมคะ อะไรไปไหนอรไปไหนคู่ของเขาพี่ก็ที่จริงพี่ว่ามันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลด้วยทุกๆุคคมีคนสองคนก็ต่างความคิดกันแล้วคนพันคนต่างความคิดกันทุกคนมีความคิดที่ต่างกันแต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันก็ก็เป็นพื้นที่โซเชียลด้วยที่ที่มันไม่ใช่มีแค่ตัวเพื่อนเขาหรือกลุ่ม กลุ่มเพื่อนเขากลุ่มคนสนิทเขาดูแต่มันคือทุกๆคนที่ที่เสพตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนระวังกันตรงนี้ด้วยครับเพราะมันเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วที่ออกมาตัวลุงก็ค่อนข้างหนักเลยนะชวนคนมีคมากรักมีค่าหลายคนก็ออกออกรับแทนเราเลยอะไรอย่างนี้เลยถ้าเราที่มีส่วนเรเป็นคนเขาก็มีแฟนๆที่ออกรับแทนเราตลอดเลยดีดีใจมากมากครับดีใจที่พี่ๆทุกคนได้ให้การสปอร์ตมากขนาดนี้ดีใจที่มีแฟนๆอยู่ด้วยดีใจที่คือรู้สึกพี่โชคดีมากมากจริงๆที่ที่มี แฟนๆเหล่านี้มีพี่ๆศิลปินที่รักกี่มากครับมันเป็นเรื่องราวให้พูดคุยกันถึงับท่องการเีมมลงร้านเราเลยขอามรู้สกเราหรว่าจุดกระเด็นของเราเล็กนแค่าการว่าทุกคนมาพูดคุยจะมีเรื่องประเด็นนี้ในการเีมมลงร้านเราคือที่จริงพี่แค่รู้สึกว่าเราตัวพี่เองพี่อยากพี่ให้เกียรติทุกคนพี่เคารพการตัดสินใจของทุกคนพี่ก็อยากให้ทุกๆคนไม่ว่าใครก็ตามให้เกียรติแล้วก็เคารพการตัดสิน มีน้ำตากันเรื่งองนีง้มีน้ำตาอ่ะแฟนๆมากกว่าเพราะว่าแฟนเข้ามาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้พี่รู้สึกว่า,วาก็เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เราเราเตรียมตัวของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วก็จะเป็นยังไงอะไรยังไงในอนาคตจะไปโชว์แล้วจะดีไม่ดีพี่รู้สึกว่าแต่แต่สิ่งที่พี่จะไปพี่จะไปแบบตั้งใจที่สุดแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุดความรู้สึกของพี่กี้นะคะตอนนี้เป็นไงบ้างเพราะแบบนี้ประเด็นมีนคุ้มกันขนาดโค้กเดี้ยว ก็เขาก็ได้มีได้มีค <too> ุยกับเขาบ้างครับผมเขาก็เขาก็รู้สึกจริงเขารู้สึกคล้ายๆมีครับเขาก็เสียใจบ้างแต่ว่าเขาก็ไปเที่ยวอยู่บ่อยให้เขาไปเที่ยวไปก่อนเราจะแบบถัดปีสาวคำขอโทษที่ออกมาจากทางค่ายเรื่องตัวสินกะปินที่ออกมาขอโทษเราเรารู้สึกังก็ไม่เออก็ขอบคุณขอบคุณแล้วกันครับผมที่ที่ที่ขอโทษด้วยแล้วก็ที่สิ่งรู้สึกว่า ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์แล้วกันครับผมว่าพังหน้าหน้าเราก็ถือเป็นประสบการณ์ให้ตัวเพียงด้วยให้ให้ตัวเพียงได้เรียนรู้ได้ว่าที่จริงแล้วการที่เราจะพูดถึงใครการที่เราจะโพสอะไรลงโซเชียลเนี่ยเราต้องระวังขนาดไหนแล้วก็ที่จริงแล้วมันก็กลับมาเรื่องเดิมครับคือการที่เราต้องคารพแล้วก็การที่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรเราต้อง respect คึ่งกัจนละกันนะครับให้เกียรติกันและกันคารงกันและกันด้วย ครับที่จริงเ,เรื่องตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกับทางทีมอีกทีครับยังยังไม่แน่ใจเรื่องนี้เหมือนกันครับก็ก็ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเป็นเป็น,ปนบทเรียนเป็นประสบการณ์นะครับเขาไม่ติดต่อเราไม่ติดต่ออันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้พี่พูลงตรงว่าพี่ไม่แน่ใจหรือว่าเขามีติดต่อหรือเปล่าเพราะว่ายังยังไม่ได้ยินฟิตยังไม่ได้ยินจากพี่ๆมาว่ามีใครติดต่อมาหออะไรยังไงแต่ว่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปคุยให้เคลียร์ก่อนว่าถ้าเขาไม่ติดต่อหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆครับไม่ไม่ไม่ได้โกรธอยู่แล้วครับผมไม่ไม่ไม่ได้โกรธไม่ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับเขาเลยแค่รู้สึกว่าแค่อาจจะรู้สึกเสียใจบ้างที่ที่ที่บอกไปครับเสียใจกับทีมงานมากกว่าเสียใจกับตัวเองมันมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอครับอย่างวันนี้ค่ะเรืล็กนินวันนี้มีการบบว่าโโปรมท เรื่อขเทียมด้วยคือสิิวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยได้นำแบบอินเทอร์เนเองหรือสึกยังในบ้างาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ็นับสนดีใจนะครับดีใจที่สุดท้ายเรื่องนี้ได้ได้เดินทางมาถึงตรงนี้ด้วยแนละ้วพี่รู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นครับผมแล้วก็คือไม่ไม่ใช่แค่เรื่องสุขเทียมนะครับหมายความว่าที่จริงมันคือเรื่องความเทียงกันของทุกๆคนเลยทุกๆุคนควรจะ r e s p e c t กซนการและการทุกคนเป็นตัวเองในแบบของตัวเองได้ทั้งหมด โดยอยู่ในขอบเขตที่มีความรับผิดชอบอยู่ในหน้าที่อยู่ในการรเทศาคือว่าตรงนีมน้มันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นตั้งนาแล้วค่ะ